มาเอาแค่ละนึกได้แล้วน้อยหนึ่ง เธอบ่ต้องมาพาแกงอยากถาม ว่าเป็นยังไง ป่านนี้หัวใจอ้ายมันคงมา อุบัติเหตุรักคน น้ำล้นออกตา ว่าอยากเจอหน้าคู่กรณี รักษาหัวใจไปตามอาการ ที่มันบาดเจ็บ หมอบ่ลงเย็บแต่ใจเหลือพี่ นอนหายใจรวยริน แทบสิ้นชีวี ขอวอนคนดีบ่ต้องมาหา ปฏิเสธรักคน น้ำล้นออกตา แล้วบ่ต้องมาหาเก็บไว้ลองบ่เป็นเว้ยเนาะ ใจแม่เจ้าเถิดลา ผู้เป็นเลี้ยงเฮามา ผู้เป็นพาน้อง ใหญ่ โอ้ยคนที่เพิ่นคาดไว้เป็นเคยนั้นบ่แม่นชาย คนที่อายฮักน้องก็ฮู้อยู่เนาะเต็มใจ แต่ว่าเมื่อความหมายพ่อแม่นางเพิ่นสั่งอาย มาเสียใจเด้อล่ะ พอไอ้เป็นสาวนาคันหากินเช้า ค่ำบ่มีแนวอวดโอ เทียมทานท่านผู้มีเด้ น้องสาวเอ๋ย แต่งกับเขาเถิดน้อง ผู้ครอง ที่สมกัน แม่คงหมายมั่น อยากให้ลูกนั้น ได้คนดี ที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนาง ขอไปตามทาง ชีวิตคนข้างถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอ้เศษเด่นคน คำนี้ต้องอยู่ตน จน แล้วต้องเจียม เจียมเธอลาวันนี้ว่ากินดองของน้องรออยู่อายสู่เขาบ่ได้ เป็นใบตำสกุล โลกนี้วุ่นเพิ่นว่าแจ้งสักทีที่นี่เป็นคนทุกข์ สู้บ่มีใด ไล่มันไปลูกเอ้ยอย่าสนมันเลยให้เสียเวลา ไอ้คนที่เราเมายา อยากให้มาชายคาบ้านเรา เศร้าสุดทรมานเสียงคำประจานจากคุณนายเล็บแดง ลูกยาเหมือนดังคอยแจ้ง ที่แสดงทำในดวงใจ ไปเถอะลา ตามใจเพิ่นสาเอาหน้าให้แม่ฟังเจ้าแก่เพิ่นเบา ดูเจ้าอย่าลืมคน ให้แน่นอน ในเจ้ากองเพชรกับเศรษฐีเงินถังยังห่วงหลังจนรอนอง เหนื่อยแล้ว
โอ้ยมะละกอ งามแท้น้อมะละกอเมื่อไรจะดกนี่จะเก็บตำส้มนี่ โอ้ยเมื่อไรมันจะดกน้อมะละกอนี่ มื้อนี้ยาย จะมาร้องเพลงก่อน ถ่ายอย่างอื่นโดนแล้ว หลายเทื่อแล้วมื้อนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังก่อนเด้อพี่น้อง จะมาร้องเพลงก่อนเพลงหยังดีน้อ เพลงหยังดีน้อ เอาตายอรไทยบ่หือ ตายอรไทยบ่ กินข้าวหรือยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย คือทอดหลายๆหัวใจ โทรมาถามโอ้เสียงดีเด้ล่ะ นับตั้งแต่อ้ายห่างมาไกลเพื่อหางานทำซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรทำ ตามใจ งานหนักบ่อาย เจ้านายใจดีอยู่บ่ ค่าจ้างเคยขอ ให้ตามที่รอบ้างไหม ร้องเพลงก็ผิดผิดถึกถึกโอ้ยสมองประจำเลยเพลงนี่จักจะเอาเพลงหยังดี ร้องเพลงก็บ่จบพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดจะไปสมัครเป็นนักร้องเขาจะรับบ่น้อเอาเพลงใหม่ดีกว่าเนาะ โอ้ยแต่ว่ามักเพลงผู้ชายเด้อเออ แมลงว่างบ่ อ้ายขอพ้อหน้าจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอย ออกมาคอยที่เก่า โอ้ร้องได้อยู่ อ้ายโทรมานัด หัวใจคิดฮอดบ่เศร้า ห่างนานย้านสัญญาเก่า หากเจ้ามาพักพิงใจ เตเรเรเร ย่านฮักเปลี่ยนไป กึดหลายยามอ้ายอยู่ห่าง ย่านมีผู้มาแทรกกลาง ระหว่างที่เราห่างไกล อยากมาเห็นหน้า โทรหาก็บ่ ใจโอ้ย ร้องเพลงก็บ่เคยจบจักเทื่อเนาะ เอามาหลายๆเพลงดีกว่าเนาะ เอาเพลงหยังดีวะ เอามาหลายๆเพลงอะเนาะจะได้ฟังหลายๆรอบเนาะ เอาเพลงหยังดีเนาะเอาใหม่ อยู่โคราชก็ต้องร้องเพลงโคราชเนาะเอาเพลงโคราชดีกว่าเนาะ อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้ามาเบื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ ใครจะเตือนเหมือนใครยกหัว ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้ดวงเทพฟ้าใส แสงไฟสว่างแต่หนทางมืดมน เอาแค่นี้เราพอพี่น้องเนาะบ่ต้องไปร้องหลายดอก ร้องหลายกันอุ้ย มันต้องใช้เวลาเนาะอย่าไปร้องหลายเถอะ เสียงเพลง วันนี้ เพลงก็ร้องเอาแค่นี้ ยายจะเล่าความฝันให้ฟังเด้อพี่น้อง <laughs> เมื่อคืน ยายจะเล่าความฝันให้ฟังว่า เมื่อคืนยายฝันว่า ตากับยายเนี่ยขี่รถปิกอัพไปเนาะ ขี่รถปิกอัพเก่าๆดอกยายก็ขึ้นข้างหลังตาก็ขึ้นข้างหน้าตาเป็นคนขับ นี่ขับไปขับมาปุ๊บ ขับไปขับมาปุ๊บ พอไปฮอดไฟแดงเนาะ ตำรวจก็บอกว่าตาตาจอดก่อนจอดก่อนหยุดหยุดอย่าเพิ่งไปเขาว่า หันมามองเป็นไรล่ะจอดทำไมล่ะ ตาหันมาดูข้างหลังสิ รถติดเป็นกิโลเลยเขาว่า เอ้ามันติดเป็นไรมันต้องติดแล้วคุณตำรวจว่าซั่นดอก ตาก็ลงมาหันไปดูสิ ยายก็หันไปดูเนาะตาก็หันไปดู มองไม่เห็นทางเลยดูสิมองไม่เห็นทางเลยรถติดเป็นกิโลเลยตาเนี่ยขับยังไงนี่เขาว่าเอ้าแล้วเป็นไรล่ะ หันไปเบิ่งท่อไอเสียมันออกควันขาวกุ๊กปิด ปิดหนทางเบิดรถแล่นกับรถต่อไปบ่ได้รถติดเป็นกิโลเลยคุณว่าเนาะตำรวจว่า จอดก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะคุณว่า รถตาเนี่ยติดเป็นกิโลเลยท่อไอเสียมันขาวกุมันมองไปเห็นทางรถข้างหลังติด รถที่ตามมาข้างหลังไปก็บ่ได้เลย ติดเป็นกิโลเลย <laughs> รถขี่ห่างๆเนาะ ตากับยายขี่รถห่างๆขี่ไปแล้ว ตาก็ขับไปขับไป ดี ขับไปสบายใจเฉิบที่ไหนลืมเบิ่งท่อไอเสียมันขาวกุ <laughs> มันออก ควันเนาะ มองบ่เห็นเลยพอตากับยายหันไปหยังขาวกุรถจอดเป็นแถวยาวเป็นกิโลเลยมันติดเป็นหยังมันติดเพราะว่ามันไปบ่ได้ ควันรถท่อไอเสียของตากับยายเนี่ย <laughs> มันปิดทางเบิดพี่น้องเอ้ยจนกูบอกว่าจอดอยู่นี่แหละตำรวจก็ว่าจอดอยู่นี่นะอย่าเพิ่งไปไหนนะเขาว่าตากับยายก็เลยจอดอยู่ข้างทางพี่น้อง <laughs> ฝันแปลกประหลาดเนาะ ก็อยากเล่าเล่าไปแล้วมันยาวเนาะ อันนี้กะว่าจะมา เบิ่งนักร้องเนาะ จะสมัครร้องเพลงกับตานะจะมาซ้อมเบิ่งนะ ซ้อมเพลงไว้มันนี่จะไปอยากเป็นนักร้องจะไปหาเปิดหมวกสักหน่อย จะไปหาเปิดหมวกให้หยัง โอ้จะไปหาเงินไปซื้อทุเรียนพี่น้อง อยากกินทุเรียน ลูกใหญ่ๆนะจ๊ะ อยากกินทุเรียน ทำยังไงจะได้กิน เพราะว่ามันแพงเหลือเกิน อยากกินทุเรียนจะลองเพลงเปิดหมวกได้ตังค์อาจจะไปซื้อทุเรียนเด้ ไม่ได้กินหลายปีแล้วทุเรียนน่ะลูกใหญ่ๆซ้ำนี่เนาะ ยายย่างไปเห็น เขาปักราคาไว้อู้ยายก็มามองยายก็มามองกระเป๋า เงินมันบ่พอพี่น้อง โอ้ย อยากกินเนาะเงินมันบ่พอมันแพง ทีนี้ยายก็จีกับตาจะมาร้องเพลงเปิดหมวกหาเงินหาหยังหาไปซื้อทุเรียนนะจ๊ะ อยากกินทุเรียนอยากกินทุเรียนนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้ยขานี่แหละเด้อเดี๋ยวเขาจะด่ายายแหละเดี๋ยวเขาจะหาว่าตากับยายบ้า แค่นี้แหละพี่นางบ๊ายบายบ๊ายบายจะไปเป็นนักร้องแล้วนะจ๊ะ